สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 20 เมษายนนะครับเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาเอาน้ำผึ้งโพรงป่ากันนะครับเพื่อนๆ มาชมกันเลยนะครับ ว่าจะได้น้ำผึ้งมากน้อยแค่ไหนนะครับรังนี้จัดครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ขอตัดก่อนนะครับเพื่อนๆ